สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง มาร์คมีน กันอีกแล้วนะครับ ใน day ที่ 2 ของเรานะครับ เราเริ่มต้นวันด้วยการตื่นสายนะครับ ตอนแรกเราคิดว่าเราจะตื่นตี 4นะครับ ออกตี 5ตอนนี้เราตื่นตี 5นะครับ ออกเกือบ6โมง
ได้อยู่
อาทิตย์ขึ้น6โมง15โมงครึ่งประมาณนั้น
พระอาทิตย์ขึ้นน่าจะตอนจะมาถึงน่าจะขึ้นแล้วพอดี
น่าจะใกล้ขึ้นแล้วพอดีก็จะไม่ได้เห็นนะครับ เพราะว่าต้องโทษมาครับมาตื่นสายครับ ในห้อง
ไม่สายทุกคน
ไม่เกี่ยวเลย
กูอะบอกเลยเมื่อคืนกูอุตส่าห์เตือนแล้วก่อนนอนมึงอย่าตื่นสายนะมึงอย่าไม่มึงไม่ตื่นสายคือกูไม่ถ้ากูไม่เอาโทรศัพท์ไว้ใกล้ๆหัวกูไม่ตื่นอยู่แล้วเว้ยแล้วมันก็เปิดนาฬิกาปลุกแล้วเสียงเบาเลย
โทษนะโทษโอเคก็ประมาณนั้นเดี๋ยวทางมันจะค่อนข้างมืดนิดหนึ่งเราก็จะค่อยๆขับกันไปนะครับก็เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายกันอีกทีหนึ่งโอเคไว้เจอกันครับ
สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6โมงนิดๆ6:15เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันนะครับ อันนี้อยู่ตรงจุดชมวิวนะครับ เลยดอยตุงขึ้นมายังไม่ถึงผาฮี้ผาหมีครับ อันนี้เราตั้ง GoPro ไว้ดู timelapse ตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวพี่มีนเขาจะบินโดรนกัน ก็ตอนนี้เราก็รอโดรนบินถ่ายวิดีโอสวยๆมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอดูกัน แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่
มาดูในกล้อง
ผาฮี้ต่อนะครับ
ตอนนี้พี่มาเขาก็ไปเสริมหล่อในรถคันสีแดงของเขานะครับเสริมหล่ออยู่ไม่มาดูพระอาทิตย์ขึ้น ตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าจุดชมวิวกิโลเมตรที่ 12 นะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 874 เมตร ขับยากไหมครับทาง
ไม่ยากเท่าไหร่
ขี้โม้จริง
เอาจริง
อีก 2 กิโลเราก็จะถึงที่แรกของเรา ที่ที่2สิเพราะว่าเมื่อกี้ที่แรกเราไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นมา
สองแล้วดิ
ที่ที่2นะครับผาฮีครับ
ก็คือพระอาทิตย์ตก
โอ้โหมึงจะตกแล้วเหรอจะกลับแล้วเหรอเพิ่งเปิดคลิป
อ๋อ ยังเหรอ
Day 2 เอง
เอาเหรอเหรอ
ก็เดี๋ยวเราไปหาข้าวเช้ากินที่แถวผาฮีกันว่าจะมีอะไรบ้าง
แสบตามากเพราะว่าพระอาทิตย์เพิ่งขึ้น ตอนนี้เราอยู่บน Phahee แล้วนะครับ อันนี้พี่มีนเขากำลัง บินโดรน
จริงว่ากูมองไม่เห็นว่ามันอยู่ไหน
เก็บบรรยากาศมาให้ดู เราพี่มีนเขาบินโดรนเสร็จแล้วเราจะไปคาเฟ่ไปรับประทานอาหารกันนะครับ
อ๋อน่าจะเสียงรถ
ตอนนี้เขากำลังยุ่งอยู่กับโดรนของเขาซึ่งหายไป
หาโดรนไม่เจอ
<laughs>
ใจเย็น
ว่าแบบเสริมหล่อยในรถนั่นนะ
มึง
แต่งหน้า2 ชั่วโมง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนดู YouTube เขาดูช่องเราหรือเปล่าอ๋อเหรอ
ดูสไตล์การแต่งตัวของกูในวันนี้ช่างแตกต่างกับเมื่อวาน
น้องครับน้องอยู่เกาหลีอะครับ
เป็น Korea Fashion Week
หิวยัง
อยู่แล้วเอาดิแนะนำดิ
อยากกินไข่กระทะไม่ใช่เหรอ
คือกูกินอะไรก็ได้เว้ยไม่จำเป็นต้องเป็นไข่กระทะก็ได้เว้ย
อันนั้นคือผาหมี
อันไหนคือ Phamee
อะไรนะหาอะไรนะ
หมี หมี
อันไม่รู้เห็นในกล้องเปล่าวะ
หาอะไรนะหาอะไรนะ
แต่ว่าทางลงมันน่ากลัว
นั่นน่ะอันนั้นน่ะ
มากๆกว่าจะไปถึงตรงนั้นอะ
ทำไมต้องเดินแบบนี้อ่ะ
มันชันมึงก็เจ็บเข่า
เห็นคลิปที่ไปสะพานเขียวยังเดินซ่าๆอยู่เลยเป็นไรเข่าไม่ดีหรอ
มึงดูมึงถือของแล้วมึงดูกูถือของ
ของมา
ของกูเยอะ
โอ้ย ไม่เชื่อละ
มันหนักมึงเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยกูก็เดินสบายอย่างเงี้ยกูก็เดินได้
ช่วยถืออย่างหนึ่ง นี่ขี้โม้ ว่าแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
มันเป็นป้ายข้อความอารมณ์เหมือนแบบกุญแจหอคอยที่หอคอยนำซาน
อ๋อนี่เราก็จะเป็นแบบ
ไม้ไผ่ไงเขาไม่เขียนตอนนี้เราก็รอสั่งข้าวอยู่นะครับครัวเปิด 8:30 ครับกินกาแฟไปก่อน
กินกาแฟจนตาค้างแล้วมั้ง
เมื่อคืนกูอุตส่าห์เตือนว่าให้ตื่นว่ามึงมีนาฬิกาปลุกคนเดียวว่าหัวเตียงมีที่ชาร์จแค่รูเดียว
พูดเหมือนนอนคนละห้องเลยนะ
ห้องเดียวกันก็มึงอะไม่ยอมปลุกเปิดนาฬิกาปลุกให้ตื่น
ยังไงนะ
เงาหน้าเข้ามาใกล้ทำไมมันก็สว่างสิเสื้อขาวหน้าขาวไปไหนต่อเนี่ย
เดี๋ยวเสร็จแล้วเรากินข้าวกันแล้วเราน่าจะลงไปข้างล่างสะพานไม้ไผ่อะไรสักอย่างแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปผาหมีกันครับเพราะว่าไปทางเดียวกัน
อันนี้เราก็นั่งรอรถนะครับสรุปก็คือเราก็ยังไม่ได้กินข้าวเพราะว่าคนเยอะมาก
ไม่เป็นไรแต่ค่อยไปกินที่อื่นก็ได้แต่ว่าตอนนี้กำลังรอรถลงไป
รอรถลงไปสะพานไม้ไผ่
สะพานไม้ไผ่นะครับอันนี้รถเขากำลังวนขึ้นไปเดี๋ยวรอเขาวนลงมาก่อนนี่นะครับก็เป็นรถกระบะที่เราจะต้องนั่งลงไป
เขาเรียกว่ารถสามแถวครับ
เพราะอะไรเพราะมีที่นั่งอยู่3แถวโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยครับ
กูนึกว่ารถไฟเหาะ <laughs> มึงยิ่งนั่งถอยหลังแล้วมึงเหมือนรถไฟเหาะ
ยิ่งน่ากลัวมองไม่เห็น ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงเท่ดีเท่ดี อย่างเฟี้ยวพอแล้วจะตีหน้าพี่แล้ว อันนี้คือไม้ไผ่นะครับ จะมีไม้แข็งๆอยู่ตรงกลางอันเดียวนี่คือเขาปลูกผัก อุ้ยเมื่อกี้กูเหยียบไม้ดังกรอบเลย
ระหว่างที่เราเดินนะฮะเราก็มีประวัติที่นี่มาให้อ่านไม่ได้ประวัติหรอกเราเปิดเว็บ M ไทยอ่าน
สะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮีหรือ Bamboo Walk จุดเช็คอินแห่งใหม่ของร้าน Coffee Hill ผาฮี เป็นทางเดินยาวและสูงมาก ใช่ครับสูงมาก ประดับด้วยร่มสีฝนสดใสตลอดทาง อ๋อ อันนี้เอาไว้ประดับนะครับ ไม่ได้เอาไว้กันแดด
ก็บอกแล้ว
ให้เราเดินไต่กันไปเรื่อยๆตามยอดดอยระหว่างที่เดินก็เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติ
แขนรับลมหนาว
ไงนะ
แขนรับลมหนาวสัมผัสหมอกอ่อนๆในตอนเช้าแล้วก็ถ่ายรูปกันชิลๆกับวิวที่มองเห็นได้รอบตัวแบบพาโนรามา ซึ่งคือตอนนี้กูไม่รู้สึกเป็นความหนาวเลยกูใส่กางเกงดำกูร้อนมาก
ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายรูป
หรือกิ้งตกลงไปนะ
ไม่ได้ของอยู่ที่ข้างล่างไง
ไหวบอ
ไปเป็นวิวแบบ
ตรงนี้เย็นมาก
พาโนรามา
คือเอาจริงอากาศมันเย็นมันติดแค่อย่างเดียวแดด
แต่มันร้อนไปเว้ยตอนเช้าเย็นเจี๊ยบเลย
พอมีแดดออกเท่านั้นแหละ
ร้อนจีเลย
เมื่อกี้เราแวะไปถ่ายรูปมาหลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วเราก็กำลังจะเดินลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายดูด้านหน้าสวยดี น้องทำอะไรครับน้อง
ไม่เล่นเหรอครับ
เอาเลยครับตามสบาย ถ้าผมเล่นแบบคือน่าจะหัก
โอเคงั้นเราก็นั่งขึ้นมาจากสะพานไม้ไผ่แล้วซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10:30 แล้วเรายังไม่ได้กินอะไรกันเลยก็เดี๋ยวเราจะไปหาของกินที่ผาหมีกันละกันนะครับชื่อแถวนี้
คล้ายๆกันหมด
มันสุ่มเสี่ยงเนาะ
เสียงข้อมือแหละ
ก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินแถวนู้นแล้วกันเพราะเราเริ่มหิวกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผาหมีจะมีอะไรนะครับ เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ระทึกขวัญขึ้นนะครับรถดับเครียดเลยเหงื่อตกเลย <laughs> ตอนแรกเราจะไปนี่เราจะไปที่ฟูซอโฮมสเตย์แต่ว่าทางขึ้นเขาค่อนข้างชันนะครับแล้วน้ำมันเราก็เหลือประมาณ1 ใน 4มันก็ค่อนข้างน้อยพอยิ่งขึ้นไปชันเนี่ยมันก็น้ำมันมันไม่ไหลไปลงเครื่องอ่ะ
นี่หลักการวิศวะปะเนี่ย
หลักการกูมั่วเอง
อ๋อเหรอ
<laughs> แล้วมันก็เลยดับ มาร์กก็เลยต้องแบบดึงเบรกมือแล้วก็ถอยลงมาจากเขานะครับก็แอบอันตรายนิดนึงไม่เป็นไรครับ driver เราเก่ง
ก็เลยมาร้านข้างล่างแทนแล้วกินข้าวก่อนละกันนะครับ
โอเคครับ ทุกคนครับตอนนี้เรากินข้าวกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้รถเราจะมีปัญหานิดหน่อยทำให้ทริปเราอาจจะต้อง จบเร็วนิดหนึ่ง
ไม่คือเราจบแล้วไม่เป็นไร เราไม่วางแผน
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวอาจจะต้องขับรถกลับบ้านก่อนนะครับตอนนี้เราก็ค่อยๆทยอยขับรถลงเขาครับทางก็ค่อนข้างชันนิดหนึ่ง The driver เราก็เริ่มง่วงแล้วด้วย
จริง
โอเคก็
ลมเมื่อกี้นั่งลมเย็นจัด
โอเคครับทุกคนครับเราถึงบ้านกันแล้วแต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวมาเขาจะพาทัวร์บ้านเขานะครับอ่ะ
ไม่ครับผมจะหลับ
ทำอะไรครับ
เช้า
เราต้องสารภาพกับทุกคนว่ามึงกลับมานอน
กูวางแผนไว้งั้นอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็ผ่านมาจากที่เราอัดคลิปครั้งสุดท้ายประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วนี่แต่งตัวหล่อจะไปไหนครับ
ไปเรียนไงดูไม่ออกอ่ะที่ชุดนักศึกษา
แก่แล้วมามึงจบแล้ว
ก็เราจะไปเรียนเนี่ยวันนี้จะไปถ่ายรูปชุดคุยกับที่บ้านครับก็เลยเอาชุดนักศึกษามาด้วยเพราะจะไม่ได้ถ่ายรูปกับตาแล้วก็ยายก็เนี่ยเดี๋ยวเราไป ข้าวที่ร้านอาหารแล้วก็ไปถ่ายรูปกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเป็นตากล้องถ่ายรูปครอบครัวให้
จัดไปไปรุ่น
อยู่บนรถแล้ว เป็น the driver
ครับ มีอะไรจะพูดครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่ร้านอาหารแล้วนะครับขับมาก็มืดพอดีไม่เป็นไร
เพราะหน้าหนาวแล้วแหละมันก็เลยมืดไว
ใช่ก็เดี๋ยวเข้าไปทานอาหารกันแล้วเดี๋ยวผมค่อยถ่ายชุดคุยกับตาแล้วก็ยายนะครับตอนเสร็จเดี๋ยวมีพี่มีนถ่ายให้วันนี้พี่มีนเป็นตากล้องให้นะครับ
ใช่ครับกูเป็น cameraman โอเคครับมาแล้วครับ Fish and Chip ผิดคาดนิดหน่อยครับไม่คิดว่ามันจะเป็นมาเป็นปลาชิ้นเบ้อเร่อขนาดนี้
กินหมดไหมครับ
ไม่หมดครับ เอาแบ่งไว้หน่อยดิ
เดี๋ยวจะช่วยกินขอเคลียร์
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
สปาเกตตี้แซลมอน ลมควัน
กินไปก่อนกินไปก่อนโอเคแล้วเดี๋ยวเราขอกินก่อนนะครับ
ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วเรียบร้อยต้องขอบคุณพี่มีนตากล้องนะครับ
ครับ
สำหรับรูปครอบครัวก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับก็วันนี้วันที่2จบไปแล้วสำหรับวันนี้เหนื่อยไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะ
พรุ่งนี้กลับแล้ววันนี้กลับ
บอกวันนี้กลับแล้ว
บ่าย 3
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไปไล่ชาตอนเช้านะครับไปหาอะไรทำนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็
เอางี้ดีกว่าคือพรุ่งนี้เราเอาชิวๆดีกว่าคือไม่รู้ตื่นกี่โมงอ่ะก็ตื่นเช้ามา2 วันแล้วพรุ่งนี้ก็ขอชิวๆหน่อยแล้วกันก็อาจจะไปสักที่หนึ่งทานข้าวกลางวันแล้วก็บินกลับแล้วบินกลับเดี๋ยวมาเขานั่งรถกลับนะครับเขามากันที่บ้านเขา
ครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ขอละวันนี้ลา
โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ
นอนก่อนบ๊ายบาย
เริ่มแล้วเช้าแล้วสายแล้ว
9 โมงแล้ว
เย้ day 3 ของเราจริงๆวันนี้ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวเราจะมีไปไล่ชาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวไปส่งน้องเกดก่อนน้องเกดกลับบ้านแล้ว เอาไปส่งน้องเกดก่อนไปไล่ชาเสร็จปุ๊บไม่มีอะไรหาอะไรกินแล้วก็ไปส่งกูสนามบิน
ใช่แล้ว
กูดกูดน้องเกดไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอเคครับตอนนี้จอดรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันเลยกินข้าวใช่ไหม
แค่ตอนนี้เดี๋ยวเราถึงแล้วเดี๋ยวเราลองไปเดินหาอะไรกินก่อน
โอเคครับตอนนี้เข้ามานั่งในร้านแล้วเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆคนเยอะมาก คนเยอะไหมครับ
นี่นะครับสั่งไปหมดแล้ว
ทำไมต้องสั่งเยอะขนาดนี้
ลองไงลองกิน
เราถามว่ากินหมดไหม
ไง คิดว่าหมดไหมล่ะ
มึงอะเหรอหมดกูเนี่ยต้องกิน
นี่ไม่ใช่เหรอกินฟรีอ่ะกินฟรี
ฟรีอะไรล่ะผมจ่าย นี่ก็เป็นอาหารที่เราสั่งมาทั้งหมด ถามว่ากินหมดไหมครับ
ไม่หมดครับตัง
แล้วถามว่ากินไม่หมดแล้วใครต้องกิน
กูกินนั่นแหละ
อ๋อ โอเคแต่อธิบายที่มีอะไรบ้างที่เราสั่งไปทั้งหมด
ที่เราสั่งมาใช่ไหมครับก็จะมีไข่เจียวปูนี่ไม่รู้ไข่เจียวอะไรนะแล้วก็จะมีนี่ใบชาทอด
ไข่เจียวฟู สั่งเพราะว่า
คิดว่ามันน่าจะเหมือนแบบเนี่ยยำอะไรนะเขาเรียก
ผักบุ้
ยำผักบุ้งกรอบ
ง คิดว่ามันน่าจะคล้ายกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นไง
ขนมจีบโอเคอยากกินเฉย
จีบอันนี้ของพี่ไมค์ข้าวหน้าไก่เทริยากินะครับอันนี้เป็นข้าวผัดธรรมดาของผม
ๆข้าวผัดพริกกุ้งสด
แล้วเราก็สั่งชาไทยกับ ชาเขียวมานะครับเดี๋ยว
ไม่มีน้ำอารมณ์ขายนะครับกินน้ำเปล่า
โอ้ยน้ำตาจะไหลพี่มีนกินน้ำเปล่าโอ้โหเพิ่งเคยเห็นแต่ดีแล้วดีแล้วกินน้ำเปล่าบ้างนะครับกินน้ำเปล่าบ้าง
มันไม่ มีทางเลือกครับ
ไหนรีวิวใบชาทอดหน่อยสิครับ
อร่อยเลยครับ
รสชาติ
เหมือนยำผักบุ้งกรอบเลยครับ
มันก็เหมือนเอาผักเข้าไปทอดปกติอร่อยแหละเมื่อกี้ผมว่าแอบกินไปชิ้นหนึ่งเหมือนกันโอเคครับตอนนี้เรารับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอิ่มมากไปดูหน้าคนที่เขาสั่งมาเยอะๆกันเป็นไงบ้างครับกินหมดไหมครับ
นี่หมดไงหมด
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วได้อยู่ได้อยู่งั้นเดี๋ยวเราจะลงไปเก็บชากันใช่ไหมเพื่ออะไรเพื่อรูปที่สวยงาม
เพื่อทุกคนเลย
อ๋อเพื่อทุกคนได้ครับงั้นเดี๋ยวเราลงไปกันเลย สนใจเก็บชาไหมครับ
ผมเพิ่งเก็บไป
เอาเหรอ
นี่ไงดูดินี่เพิ่งงอกใหม่หมดเลย
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันแป๊บนึงงั้นเดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วครับ
นี่เราก็จะพาทุกคนไปกินอาหารเด็ดกันนะครับอาหารเด็ดของร้านนี้ก็คือน้ำมันลมครับ
<coughs> คือเป๊ปซี่อะนะ
ใช่ครับ
อ๋อสรุปที่มานี่คืออยากกินเป๊ปซี่ใช่ไหมไม่ได้อยากกินอาหารเหนือ
ไม่ได้อยากกินข้าวซอยครับ
อ๋อได้เหรอวะเนี่ยมีน้ำลมเดี๋ยวจะให้ดู
ไม่ได้กินมา2 วันแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นร้านข้าวซอยป้านางคำนะครับนี่เคยกินมาผมกินมาตั้งแต่เด็กๆที่นี่ข้าวซอยอร่อยแล้วก็อะไรนะใหม่น้ำเขาเรียกว่าอะไรน้ำเงี้ยวขนมจีน
เมื่อวานไปร้านแต่ร้านกาแฟคาเฟ่เขาไม่มีร้านอัดลมขายเลย
เราไปสั่งอาหารกันก่อนนะครับอันนี้จะเป็นข้าวซอยไก่อันนี้จะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับส่วนอันนี้เป็น ของมีประโยชน์นะครับลองชิมหน่อยชิมน้ำก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำเงี้ยวเป็นขนมจีน
เหมือนต้มยำเลย
คล้ายๆข้าวซอยนี่กินเป็นอยู่แล้วนี่
เป็นอยู่แล้ว อืมอร่อยดี
เป็นไงครับอันไหนอร่อยกว่า
รสชาตินุ่มมากเลยอ่ะ
ชอบอันไหนมากกว่าข้าวซอยหรือน้ำเงี้ยว
เอานี้ครับ
เราแล้วเหนื่อยใจก็ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวมาอีกรอบนี่เป็นเขาเรียกว่าข้าวฟืนมาชิมสิกินครั้งแรกใช่ไหม
มันเป็นไฟอ่ะ
เป็นไงบ้าง ลองจิ้มน้ำจิ้มดูสินิดเดียวพอนะไม่ต้องจิ้มเยอะเอาอันนี้จิ้มดิ ติ๊กตอกติ๊กตอก
น้ำจิ้มมันคือน้ำจิ้มอะไรวะมึง
ฮะไม่รู้อ่ะ
มันหัวไชเท้าเลยอ่ะ
มันเป็นถั่วทำจากถั่ว
ถั่วปั่นปั่นปนปนปะเป็นไงครับรสชาติผ่านไหม
ใช่
ไม่ได้อร่อยดี
ผมไม่ได้กินนานแล้วขอลองชิมหน่อย คล้ายๆแบบเป็นไฟหน่อยๆอร่อยดี
ใช่มันคือถั่วลันเตาไงทำจากถั่วลันเตา
นี่นะครับเรียกว่าข้าวฟืนมากินกันได้เป็นของเล่นอาหารภาคเหนือนะครับ
ครับทุกคนครับตอนนี้ ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วครับมีกำลังจะไปสนามบินแล้วก็ขอทำการปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยดีกว่าเพราะว่า ดีใจครับจะได้กลับบ้านแล้ว
จบทริป
จบทริป3 วัน 2 คืนของเรานะครับทริปนี้ก็อาจจะเป็นทริปที่ เผาๆหน่อยเพราะเราไม่ได้วางแผนกันมาก่อนนะพวกนี้ก็แอบติดสอยห้อยตามบ้านมาร์กมาทริปนี้ถ้ามีอะไรที่เราให้ข้อมูลผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะ
ไม่ได้เตรียมตัวมัน ก็หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียเวลามาเที่ยวเชียงรายนะครับเราแบบจะไม่ได้ไปหลายๆที่เยอะมากแต่ว่าก็แบบพอจะได้ไอเดีย
หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะได้รับความสนุกและก็เพลิดเพลินระหว่างรับชมนะครับ
สนุกเพลิดเพลิน <laughs> โอเคครับ
สุดท้ายแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้เราก็อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมเราจะได้ไปถึง
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
100,000 sub ไวๆนะครับผม
เอาไม่ใช่1 ล้านเหรอ
มึงหนึ่งเอาให้ผ่านแสนเอาให้ผ่าน
100,000ก่อน 100,000ก่อน อ๋อ
50,000 ก่อนก็ได้มึง
โอเคครับผม
โอเคครับไปแล้วครับทุกคนขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้ครับบ๊ายบาย วันหนัก
บ๊ายบายลาก่อยเจอกันที่กรุงเทพนะจ๊ะ บ๊ายบาย